สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับ ยินดีต้อนรับทั้ง FC เก่า FC ใหม่ครับผม มื้อนี้มีภารกิจลากกุ้งครับ ลากกุ้งเอากุ้งออก 3 ตันพี่น้อง ตอนนี้อวนกำลังเข้าฝั่งครับผม กำลังไล่ตีนเข้าฝั่งอยู่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องเบิ่งว่ากุ้งสิน้อยสิหลายปานใดครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเอาขึ้นเนาะครับ
ไม่ดู หันมาดูทางนี้
ไล่กุ้งมาฮอดนี่เรียบร้อยแล้วครับ กำลังตัดตอนมา เอาเทื่อละหน่อย คันเอามาเบิด รถขนไปบ่เบิดดอกพี่น้อง นี่นะ กุ้งงามๆ เลยครับ
ครับ
เอากุ้งขึ้นรถแล้วครับบาดนี้ ตักเทื่อละตะกร้า เทื่อละตะกร้าครับผม
เฮ้ย ขอตะกร้านึงเดี๋ยว
วังหันเบิดแล้วครับ ไปเอามาใหม่ บ่เต็มคันครับผม ได้นิดหน่อยหนึ่งวังหัน ฮอดบ่เต็มคันครับผม นี่เอามาใหม่ ตักใหม่
ขอร้องนะ นี่ เส้นเท่านี้พอ ยาวอะ
ตักขึ้นรถแล้วครับ เบิ่งหัวหน้านั่งเบิ่งลูกน้อง นี่ หัวหน้าเพิ่นนั่งเบิ่งลูกน้องตักขึ้นรถบัดนี้ โอ้ย ขี้ลายแฮงหัวหน้าเพิ่นก็ได้ หัวหน้าต้องลงไปช่วยไหม ไม่ใช่เหรอ
ขี้เกียจ
พูดนะ ตักขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับ
เดี๋ยวกูต้องไปเก็บศพมันแหละมึง
เที่ยวเมื่อกี้เบิดแล้วครับ ลองไปเอามาใหม่ เอามาครึ่งหนึ่งก่อน เอาไว้ครึ่งหนึ่งครับผม สิใกล้มาฮอดหม่องตักแล้วครับ พู้นน่ะ กุ้ง โอ้ เยอะแยะเยอะแยะอยู่ มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง เบิ่งหมด เฮ้ย สุดยอดว่ะ ไซส์กำลังงามครับผม กำลังพอดีแช่น้ำปลา นี่ครับ ไหลมาอีกแล้ว เอามาให้มันเต็มคันครับผม เต็มคันแล้วก็สิได้ปล่อยรถออกไป เอาขึ้นมาให้เต็มคันครับผม สดๆ เลยครับ นี่แหละครับ กุ้งสดๆ ดูนะ เทมาเรื่อยๆ เลยครับ ตาสะออนบ่พี่น้อง เบิ่ง นี่แหละครับ การเลี้ยงกุ้ง ได้ผลผลิตดีมันก็ดีแบบนี้แหละครับ มาฮอดลานคัดกุ้งแล้วพี่น้อง พู้น รถ 10 ล้อสองคัน ห้องเย็นสองคันครับผม 10 ล้อมาถ่าแล้วครับ บ่พอครับผม ต้องได้ลากมาใหม่ครับ เที่ยวนี้อาจจะเป็นเที่ยวสุดท้าย ก็สิมีไปลากอีกบ่อหนึ่ง บ่อใหม่อีกบ่อหนึ่งครับผม มื้อนี้ลากสองบ่อครับ ไหลมาแล้วครับ เที่ยวสุดท้าย เอาแค่ 20-30 ตะกร้าครับผม แล้วก็สิพอบ่อนี่ แล้วก็ไปลากบ่อใหม่ต่อครับ อีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้พอส่ำนี้ครับผม ไหลมาแล้วครับผม แตกแซวๆ ว่ะเนี่ย จักหน่อยก็เอาขึ้นรถแล้วครับ เอาขึ้นรถละบาดนี่พี่น้อง นี่ครับ เอาแค่ 20 ตะกร้าครับเที่ยวนี้ เพราะว่ามันไปหลายแล้ว เพราะว่าบ่อนี้เพิ่นเอาแค่ 3 ตันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ่อแรก ตอนนี้กำลังเก็บอวน จะเอาขึ้นครับผม เดี๋ยวไปต่อบ่อใหม่อีกบ่อหนึ่ง อยู่ข้างในพู้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคาย ชาแนล และทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านก่อนครับ สวัสดีครับ